สวัสดีพี่น้อง สบายดี มื้อนี้เฮาสิเฮ็ด เฮามาเฮ็ดเผอกินพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว กำลังต้มน้ำซุปอยู่นี่ ต้มน้ำซุปอยู่พี่น้อง พอเลยพอแล้วเด้อมาเลยมาเลย ไก่สิพอได้นี่นะ ชิมมันก่อนพี่น้อง
หยัง
เจ็บหมอแป๊บลวกกันไหมมาลวก
ชิมแหน่
อืมชิมชิม เป็นยังไง จังได้ แซ่บแซ่บฮ้อน นี่น้ำซุปพี่น้อง จักหน้อยเฮาก็สุกแล้ว นี่ตัวนี้เป็น ข้าวเปียกพี่น้อง หรือว่าก๋วยจั๊บญวนป่ะ ได้สองถุงซื้อมาไว้ นี่สิเป็น กระเทียมเจียว พริกเผา แล้วก็ หอมซอยนี่พี่น้องคนกินกับ มีถั่วงอกมีสลัดมีหอม โหระพา พริกสดทำ จักหน่อยสุกพี่น้อง
เนาะ
พอแล้วน้ำ ตัวน้ำที่กระดวกเส้นพี่น้อง จักหน่อยก็ได้น้ำกระปงไว้เผื่อ
สิล้าง
เออมาล้าง เอาได้ได้เลย สบายดีนี่แม่
สบายดีพี่น้อง
อ่าลูกสาวได้นี่พี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นสิลวกก็ต้องเอามัน
ล้างเส้น
มันสิล้างเส้นก่อนพี่น้องล้างล้างเอาน้ำมันออก
แป้ง
ล้างเอาแป้งออกก่อนแล้วจะไปลวกเอาไว้ที่ถุงยาง อืมปลากระลายแต่ตัวนี้ ยังบ่เคยเลยตัวนี้นะ
ปกติเส้นเขาบ่ต้องล้างก็ได้แต่ว่า
ล้างแล้วเขาใส่แป้งคือกันเด้
บ่เขาเห็นเขาเฮ็ดบ่ต้องล้างก็ได้
สำหรับ หยังวะ สำหรับทางใต้ๆมันน่ะ
มันคือเป็นอันนี้
เออล้างเอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำออกก่อน สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วก็คือ ถึงเวลาปรุงนะ น้ำซุปเฮาพี่น้อง น้ำซุปน้ำซุปโอ้เป็นตาแซ่บอยู่เด้น้ำซุป ฮะมาลวกมาลวก ถ่ายยาวๆเลยเด้อนี่ อืม นี่
โอ้ย เซ็เซอร์เซอร์เซอร์ ยักออกแม่ส้ม
ไปตีมันนะไปตีมันในหมาน่ะ
ตีมโลดหันตีมโลด ตีมโลด
มาคบกันพี่น้องเอ้ย
เอาไม้นะไม้ยาว
ฮอดเวลาลวกแล้วเด้อนี่ได้ มา
อุ้ย
สุกไวอยู่ที่บ่
ว่าอยู่ที่เป็น
เส้นนี้ยังบ่เคยเห็นนี่พี่น้องเอ้ย
เอาข้าวเฮ็ด
เส้นข้าวบ่ต้นข้าวอ้าว ตัวนั้นแป้งบ่ตัวเก่าน่ะ
ตัวนั้นแป้ง ก็เลยว่าลองซื้อเบิ่งลองชิมเบิ่ง
เป็นตากินอยู่บ่
แซ่บแม่
อ้าวสบายดีพี่น้องได้ไหม เอ้าไปแล้วอีนางไปแล้วนางนาง
นะ
ปลาตัวมาใส่ หลายแท้ พริก อืม เอาพริกอันนั้นก็ใส่บ่นั่นแจ่วเลยนาง
อืม เออสิเป็นหยัง
โอ้เผ็ดแต่เนาะ
เจ้าถ่าถ่ายเอาขวดมันแดง อันนี้ถ้วยไผ่เลย
อืมพี่น้อง ถ้วย
ถ้วยถ้วยไผ่
คุณนายเพิ่นเอาโลด
ถ้วยลูกเช้าจะบอก
เออ
กินน้อยเนาะ
ถ้วยลูกสาวได้นี่พี่น้องเอ้ยนี่
เบิ่งหุ่นลูกข่อยนี่
เออหุ่น เออหุ่น หุ่นเฟี้ยวได้พี่น้องเอ้ยมีน้ำมีนวล เข้าไป
เอามาอีกแม่เอ้ยถ้วยยังนิดนึงมันคือกากนะเอาถ้วยมานะ
เอามาอีกคนนั่งเลยเอามาอีก
บอกมาแล้วเอาถ้วยมา พอแหละกินอะไรกับกินขอโทษกันเลย
มันเปื้อน
ปลาโถ่ ฮอดขั้นตอนปรุงเอาน้ำใส่ก่อนนะอย่าเผาเอาตอนใส่
เอาน้ำใส่ก่อนมันจะเป๊ะ
อ่าเออ เอาน้ำใส่ซะก่อนเอาพอน้ำซะก่อนจังเอา
เป็นต้นลงน้ำยาง
เอาตอนเอาหยังใส่ พี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บอยู่ได้ดีได้
เป็นข้าวเปียกเป็นข้าว
แต่ว่ากระดูกนี่มันทันได้เปื่อยปานใดกระดูกนี่เนาะ
เออเดี๋ยวคนมันทำให้น้อง
ถึงขั้นตอนปรุงแล้วพี่น้องครับว่าโถ่ๆๆเป็นตาแซ่บอยู่ได้ดีได้ นะ ก๋วยจั๊บญวนบ่
อืม
ไทยเขาเอิ้น คือบ่แดงเลยนะ บ่แดงเลย เออมันบ่มีแจ่วนั่นเนาะมันมันแจ่วอันนั้นน่ะคือว่าแล้วก็มันบ่ได้นะพอแล้วบ่ตัวนั้นน่ะ
เออได้เลยนะ
เออตักโลด
เอามาเอาเปิดเจ้า
เวลาแล้วถั่วข่อย
เออครับ
โทรบอกแม่
ให้เข็มหนึ่งนี่แหละ
โทรบอกแม่แม่หาเจ้านะ
มาหาคนนะ
อืมเอาให้หน่อยโพดเด้อ
อืม
นี่พี่น้องโอ้ยถ้วยที่สองเบิ่งหาเบิ่งบาด
เออ
เอ๊บสิปรุงก่อนพี่น้อง
กินก่อนเลย
จะปรุงก่อนนะครับ โอ้ลองมึงเส้นอันนี้เนาะเราบ่ดองจักเทื่อเลยเนาะ
ยังบ่ได้กินจักเทื่อมีแต่ซื้อตัวเส้นแป้งมาเส้นขาวเป็นตาแซ่บอยู่
อืมกระดูกเด้มันสิหยำบ่ได้กระดูก
แต่ก็อยากได้ลอง
พอแล้วพี่น้องฮอดเวลากินแล้วเด้พี่น้องเด้อ
ยีบเบิ่งภาพบุหรี่ถูกซอยหน่อยนะคะ
อ๋อพี่น้องเบิ่งเรียกส่ง
บ่มีมีแต่ใน WhatsApp
โพสแอปแล้ว
เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็จั่งเบิ่ง
อืมคือหยาบอะ
นี่มันง่ายบ่
อืมอืมเสียงยำพี่นั่งกิน
ง่ายเออง่าย
กินนะพี่น้องกินนะอืม
พอมันอืดเลยเด้
มันถ้วยมันน้อยมันคนบ่ได้นะ
เอาเอาของของเอาได้นางใส่ทั้งแจ่วปลาแดกทั้งแจ่วอันนี้
หาแนวปรุงเติมก่อนไปที่นั่งไส
พูนแล้วนางบุ้งหัวของคือมัน น้ำผักก็เอาขึ้นเทิง อันใส่ผักอันนั้นแม่เด้
มาเลยพี่น้องมาเลยมาเลยมาเลย
ผักแพรวแม่เด้ เอามาให้แม่
นี่ กินง่ายๆได้พี่น้องได้ดีนะ
อืม กินแบบนี้
กินเพอพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเพอไหม
เปียก
ข้าวเปียก
ก๋วยจั๊บ
ข้าวเปียก
เอาบ่ผักแพรวนี่
อืม
ไม่อร่อย
บ่เข้ากันได้ข้าวเปียก
โอ้ยข้อยกินอยู่ก็เอาอืม
อืม บ่เข้ากัน
ซีมเบิ่งแซ่บอยู่บ่เส้นนี่บ่เคยกินจักเทื่อเลย
เป็นเฮาปรุงแล้วจั่งแซ่บเฮาปรุงบ่แซ่บก็บ่แซ่บ
เอาน้ำปลานำจ้ะ
อื้อหือ
แซ่บเนาะเส้นเนาะเส้นมันแซ่บเนาะ
นุ่ม
ไข่อยู่
อันนี้ไม่บอกลูกโดด
ตัวตัว อืม เผ็ด เผ็ดเกินพี่น้องเอ้ย
มันกรีดกระโตกยังไง อืมลืมใส่ถั่วงอก ว่าลืมหยังลืมหยัง
คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่พี่น้อง